มันไม่ใช่ความรู้สึกจริง ๆ หรือความจริงของคนจะนะนะครับ ถ้าเป็นคนจะนะจริง ๆ ผมรับได้ทุกข้อ
สิ่งที่พวกเรารักและก็เป็นห่วงกันเดียวนั้นเรากำลังรักบ้านร้างกันอยู่ตอนนี้
ในมุมมองผมคิดว่านะ ที่ NGO ไปต่อรองคือผมบอกว่ามันไม่ใช่ความรู้สึกจริง ๆ หรือความจริงของคนจะนะนะครับ ถ้าเป็นคนจะนะจริง ๆ ผมรับได้ทุกข้อนะถ้าคุณจะนะไม่เห็นด้วยผมรับได้ทุกข้อ แต่วันนี้ไม่ใช่คนจะนะเลย ซึ่งคนจะนะมีแสนกว่าคน ซึ่งไปที่ทำเนียบรัฐบาลถ้าไปสัก100-200 คนผมก็โอเค แต่วันนั้นไปไม่ถึง 60 คนคนจะนะนอกนั้นคนไม่รู้มาจากไหน เป็นเครือข่ายของ NGO ทั้งหมด ไม่ใช่คนบ้านผม ผมรู้จักคนบ้านผมทั้งหมด3ตำบลครับ การพัฒนาท้องที่ท้องถิ่นเนี่ยผมอยากให้เกิดจากความรู้สึกของคนในท้องที่ท้องถิ่นจริงๆว่าจะนะเนี่ยตำบลสะกอมตำบลลิงกันนาทับเนี่ยเห็นด้วย ผมก็คิดว่าไม่น้อยกว่า 80% ที่เห็นด้วยให้มีนิคมอุตสาหกรรมนะครับ
พื้นที่เราอ่ะมันติดทะเลไง ถ้าติดทะเลนะส่วนใหญ่ชาวประมงออกเรือออกประมง หลังๆนึงอะค่ะแต่ละหลังอะค่ะที่ออกเรือ ทำงานก็ถ้าได้มา 1,000 บาท ก็แค่ได้ 1,000 บาท แต่ลูก4 คนในครอบครัว ถ้าเราแยกออกไปทำงานแต่ละคนนะคะ ค่าใช้จ่ายต่างหากตรงนี้เราความแตกต่างมันดูได้เลยน้ำมรสุมบางครั้ง6 เดือนค่ะไม่ได้งานเลย ถ้าเรามีงานถ้ามีโครงการนี้มา เขาจะให้คนในพื้นที่ให้ลูกหลานของพวกเราค่ะจะได้ทำงานตรงนี้ค่ะขอตรงนี้ค่ะขอรัฐบาล ต้องทำไม่ได้ค่ะทำไม่จริงต้องเร่งด้วยค่ะเพราะอย่าลืมว่าเนี่ยช่วงนี้ ว่างงาน ที่ตรงนี้เขาไม่มีงานกันเลยอะค่ะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้พี่น้องของผมในสามตำบลนี้นั้นก็มีส่วนหนึ่งที่เขาไม่เห็นด้วย เขาไม่เห็นด้วยกับโครงการอุตสาหกรรมที่จะเกิดขึ้นนี้ แต่ผมมองว่าคือความไม่เห็นด้วยกันเดียวเขาไม่ได้คิดกับสมองของเขาเอง 50% ต้องเอาสมองคนอื่นมาคิด 50% หนึ่งไหนล่ะ สิ่งที่เขาอ้างมากที่สุดก็คือประมงพื้นบ้าน ถ้าเกิดว่าอุตสาหกรรมเกิดขึ้นนี่จะทำให้ อาชีพประมงสั่นคลอนหรือว่าการ ใช้ชีวิตของชุมชนในการออกหาปลาหาปูหากุ้งหาหมึก มันจะลดหน่อยลงหรือมันจะหายไปจากตรงนี้ ถึงจะหายไปนั้น โดยกับผมคนเล่นว่าการที่หายไปเพราะอุตสาหกรรมที่อยู่บนฝั่งกันนั้นหรือเพราะเรื่องมาจอดกันนั้นหรือเพราะหรือว่าเส้นทางเทียบเรือมันจะเยอะขึ้นทำให้ปลาเข้ามาอยู่ไม่ได้กันนั้นหรือคนเล่นอยากขี้ฮอกกันอยากขี้ฮอกความคิดตัวเองกันถ้าสร้างท่าเรืออะไรคือผลกระทบ มันเป็นแผ่นปูนเสียลงเป็นเสา มันเป็นกำแพงที่ขวางกันคลื่น ถึงสิ่งเหล่านี้ก็เดียวไม่ใช่ผลกระทบกับปลาในท้องทะเลผลกระทบที่น่ากลัวที่เพื่อนและกระทบมาเย่านั่นแหละเป็นกระทบที่เห็นได้ด้วยตาและกระทบไปเล่นในเรือชัดเจนเลยว่าวัตถุดิบที่เขาได้นั้นคือนู่นว่าผลกระทบจริงคือลูกปลาพันปลาไข่ปลาแม้กระทั่งลูกหินลูกหอยมันหลากขึ้นมาหมดตำบลผมแต่ก่อนผมรับได้112ครัวนะตอนนี้พันกว่า เมื่อพันกว่าทรัพยากรในท้องทะเลเกิดไว้ท่านเลยต่างคนต่างแย่งชิงกันต้องยอมรับความเป็นจริงให้ได้ว่าคือในท้องทะเลมันขาดหายทรัพยากรท้องทะเลมันขาดหายไปนานแล้วถึงจะรู้ว่าวันนี้สิ่งที่พวกเรารักและก็เป็นห่วงกระเดียวนั้นเรากำลังรักบ้านร้างกันอยู่ตอนนี้ ถึงตรงนั้นแหละคือผลกระทบที่เขาอ้างทั้งหมดกระเดียวเขาให้ความไม่เป็นธรรมกับชุมชนจริงๆแหล่งของจริงต้องรับรู้สองฝ่ายผมศาสนา ศาสดาของผมท่านนบีมุฮัมมัดจะตัดสินไรผิดถูกไม่เกี่ยวจะฟังสองด้านก่อนหลังจากนั้นตัดสิน จะไม่ฟังขาวอย่างเดียวจะไม่ฟังแดงอย่างเดียวฟังตั้งขาวตั้งแดงเอาข้อมูลมาเลยหลังจากนั้นท่านตัดสินว่านี่ผิดนี่ถูกไปถึงตอนนี้เราฟังครั้งเดียวถึงตัดสินว่าผิด